ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กับน้ำส้มนะคะ หรือว่า Melon Blossom ค่ะ วันนี้มีเรื่องของคุณ ที่ชื่อว่า Jill Sherer Murray มาฝากค่ะ เป็นชื่อหัวข้อเรื่องว่า Unstoppable Power of Letting Go ก่อนอื่นคุณจิล เป็นใครมาจากไหน จริงๆเราก็เพิ่งจะได้รู้จักเขาเหมือนกันนะ คือตอนที่เรา บอกไปเมื่อข้างต้นตอนที่เราเตรียมเรื่องสีสู่พลังแห่งความฮึบสไตล์ฟินแลนด์เนาะใครจำได้บ้าง เราก็ทดในหัวมาตลอดเลยว่าชีวิตอะมันจะฮึบอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องหย่อนบ้าง มันต้อง balance บ้างเนาะ หลังจากนั้นก็เลยมีหลายเรื่องในบทความต่อๆมา ในเรื่องของการไม่ทำการเบาๆหน่อยกับชีวิต แต่อันเนี้ย มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นการปล่อยเนาะซึ่งน่าจะยึดโยงกับความเบาสบายเนิบช้า แต่มันกลับมาเชื่อมโยงกับคำว่า unstoppable หยุดไม่ได้แล้ว มันพุ่งมันโลดแล่นมากๆ ก็เลยอยากเอาลองมาแปลแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังค่ะ ก็เริ่มเลยละกันนะคะ การปล่อยวางทำให้เราโลดแล่น ย้อนไปในวัย 41 ของคุณจิลเชอเรอร์ค่ะ ชีวิตดี มีงานที่รักเป็นนักเขียนเนาะ มีเพื่อนที่ดี มีหมาตัวโปรด มีอพาร์ตเมนต์สวยงาม และมีคนรักที่ดี เพียบพร้อมค่ะ คุณจิลใช้เวลาไปกับทุกๆ moment ตามแต่ที่ชีวิตมันจะโยนมาให้ พอรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อย่างไรก็ตาม แฟนของคุณจิลเนี่ย คนนี้ชื่อว่าเฮกเตอร์นะคะ ก็ไม่ commit แต่งงานกับคุณจิลสักที คบกันมา 12 ปี ตั้งแต่คุณจิลอายุ 29 นะ ณ ตอนนั้น 41 ปี นานละ 12 ปีใช่ไหม แต่ก็ไม่มีวี่แววที่เฮกเตอร์เนี่ยจะสรุปในเรื่องนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามคุณจิลเนี่ยก็ ไม่ไปไหนนะคะ ด้วยความที่เฮกเตอร์เนี่ยคือผู้ชายแบบที่คุณจิลตามหาเป๊ะๆเลย คือหน้าตาดี มีสมอง เชื่อใจได้ วางใจได้ อ่อนโยน คือมีทุกอย่าง แล้วก็ผูกพันกันมานานแล้วเนาะ มันอยู่กันมาจนแบบมันมากกว่าความรักไปแล้วอะคุณเฮกเตอร์เนี่ยเพียงแต่ว่ายังไม่พร้อมเท่านั้นเอง แล้วก็จะบอกคุณจิลเรื่อยไปว่า not yet ยังนะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไอ้คำว่า not yet เนี่ยมันก็ติดอยู่ในหัวคุณจิลเรื่อยมาเลย แล้ววันหนึ่ง ก็มีสายโทรศัพท์ค่ะ จากเพื่อนของคุณจิลโทรมาบอกว่า เนี่ยมีคอนโดใหม่น่าสนใจมากเลยขายอยู่ตอนเนี้ย และเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะซื้อคอนโดอันนี้ คุณจิลก็เกิดไอเดียว่า เฮ้ยด้วยความที่คอนโดมันแพงเนาะ ซื้อร่วมกับแฟนดีไหมอ่ะ ยังไงก็ในอนาคตก็อาจจะแต่งงานกันอยู่แล้วนี่ ก็เลยจัดการโทรนัดกับเฮกเตอร์ค่ะวันนี้นะเวลานี้นะเราไปดูคอนโดกันค่ะที่รัก คุณเฮกเตอร์เจ้าของวลีโปรด not yet surprise คุณจิวด้วยการตอบตกลงค่ะ รับปากอย่างดีเลย อ้าวไปเจอกัน ดูคอนโดของเราด้วยกันนะ เจอกันเที่ยงวันอาทิตย์ และเมื่อวันนั้นมาถึงเที่ยง คุณจิวไปถึงที่คอนโด พอดีเลย เที่ยง 10เที่ยงครึ่ง บ่ายโมง เฮกเตอร์ไม่มา โทรมาบอกว่ามีเรื่องด่วน ขอเป็นบ่าย 3ได้ไหมอ่ะ แต่อย่างไรก็ดีบ่าย 3ก็ไม่มาค่ะ แล้วเป็นวินาทีนั้นเองที่คุณจิวตัดสินใจ let go ครั้งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตlet go ความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง 12 ปี ซึ่งสำหรับผู้หญิงในวัย 41 อ่ะ มันเต็มไปด้วยความกลัว มันไม่ใช่สาวๆแล้วอะจากนี้ไปจะขึ้นคานยาวหรือเปล่า จะนอนตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านเงียบๆเหงาๆคนเดียวหรือเปล่า จะอยู่ยังไงอะ มันแบบมันไม่เข้าใจแล้วว่าอยู่คนเดียวมันเป็นยังไงอะ แต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นอะ คือ คุณจิวจะปล่อยให้ตัวเองอะ อยู่กับคนที่พูดว่า not yet ตลอดเวลามันไม่ได้จริงๆ ถึงเวลาที่ต้องผ่านจุดนี้ไปได้แล้ว คุณจิวบอกว่าการ let go ใดๆในชีวิตนี้จะถือว่าเป็นของขวัญให้กับชีวิตที่จะมอบพื้นที่มอบพลังกลับมาให้คุณจิวอีกครั้ง แต่ถามว่ายากไหม คุณจิวร้องไห้หนักมาก กินพิซซ่าเยอะมาก ฟังเพลงอกหักเยอะมาก ปล่อยตัวเองดำดิ่งไปเลยในความเศร้า แล้วมาถึงจุดหนึ่ง จุดที่คุณจิวบอกว่า แค่จะยกขึ้นมาปาดน้ำตามันจะไม่ไหวแล้วอะนั่นคือจุดที่จบแล้ว ถึงเวลาไปต่อ ปัดเป่าเอาความเศร้าออกไปแล้ว ก้าวข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ แล้วรู้ไหมคะ เฮกเตอร์กลับมาขอโทษ ขอโอกาส ขอคุณจิวแต่งงาน แล้วเดาซิเรื่องจะไปทางไหน คำตอบที่คุณจิวให้กับเฮกเตอร์ก็คือ เฮ้ย you มีเวลามาตั้ง 12 ปีอะ ตอนเนี้ยสายไปละ เฮกเตอร์บอกว่า งั้นขอมาเจอบ้างได้ไหม คุณจิว โยนวลีเด็ด วลีโปรดของเฮกเตอร์กลับไปเลยค่ะว่า not yet ยังไม่ใช่ตอนนี้ คุณจิวย้ายบ้าน <laughs> คุณจิวย้ายบ้าน ย้ายเมือง ย้ายงาน let go ทุกๆอย่างในชีวิต ตัดสินใจเริ่มจากศูนย์ใหม่ทั้งหมด ถามว่ายากไหม ยาก ถามว่าคุ้มไหม หลังจากนั้น1ปีของการ set zero ชีวิต คุณจิวได้แต่งงานค่ะ กับคนที่เพิ่งเจอกันได้ไม่กี่เดือน ซึ่งผู้ชายคนนั้นน่ะ หน้าตาดี มีสมอง เชื่อใจได้ วางใจได้ อ่อนโยน ฟังดูไม่ต่างจากเฮกเตอร์เลยป่ะ แต่เขาแตกต่างค่ะ เพราะว่าเขา commit ทั้งสองมีเวลาที่ดีร่วมกันไม่กี่ปี ก่อนที่สามีของคุณจิลนะคะจะจากไปด้วยโรคมะเร็ง เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และเป็นความเศร้าที่สุดแสนที่จะเศร้ามากๆเลย แต่ย้อนไป ตอนที่คุณจิลอายุ 41 นะ ตอนที่เขาตัดสินใจแยกทางกับเฮกเตอร์ คุณจิลสัญญากับตัวเองว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้ต้อง let go อ่ะ จะถือว่าโอกาสนั้นคือของขวัญ ที่จะมอบพื้นที่และโอกาสบางอย่างกลับเข้ามาในชีวิต และนี่คือ 5 วิธีการ let go ในแบบของ Jill Sherer นะคะ ที่คุณจิลเองก็ยังใช้อยู่ในทุกๆวันนี้ ข้อ 1 ค่ะ let go of taking things personally ปล่อยวางในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของเราเอง ตลอดมาในความสัมพันธ์ของคุณจิลกับเฮกเตอร์เนี่ย คุณจิลติดอยู่กับคำถามที่ว่าทำไมเฮกเตอร์ไม่รักเธอมากพอหรอ ไม่รักเธอมากพอที่จะตัดสินใจแต่งงาน หรือยังไงนะ โดยที่คุณจิลไม่เคยเข้าใจมาก่อนว่า อันที่แท้จริงแล้วว่า มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักที่มากหรือน้อยเลย แต่มันคือการจัดการภายในใจของตัวเฮกเตอร์เองอะที่ทำไม่ได้ต่างหาก เพราะฉะนั้นน่ะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราอะบางทีก็เลิกเอามาเชื่อมโยงกับเรา ก็ได้ เพราะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ แท้ๆจริงอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง มันขึ้นอยู่กับตัวคนอื่นค่ะ ข้อ2นะคะ let go of other people think คุณจิลเจอผู้ชายคนหนึ่งบนโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็ไม่กี่เดือนต่อมาก็พาหิ้วกลับบ้านไปเจอพ่อแม่ ถ้าเราแคร์คนอื่นนะก็คือเอ๊ะ คนนั้นจะคิดยังไง คนนี้จะคิดยังไง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นอีกแล้วค่ะ มันมีกฎข้อหนึ่งนะคะ ในแง่ของการค้า คือเมื่อเราปล่อยสินค้าใหม่นะ แบบ new invention ใดๆเข้าไปในการตลาดในตลาดแล้วอะ แนวโน้มส่วนมากคือ 10% ของคนทั้งหมดอะ มักจะ ตั้งแง่ต่อต้าน แล้วก็มี 80% ของคนเหล่านั้นจะคิดในรูปแบบต่างๆนานาออกไปนะคะ แล้วก็ 10% ที่เหลือเนี่ยจะเป็น big fan ของเรา เพราะฉะนั้น จะมีความคิดที่ แตกต่างของจากความคิดของเราเต็มไปหมดแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะ อ่ะ ข้อ 3 let go of trying to be someone you are not คือ เลิกพยายาม ในการเป็นใครก็ตามที่มันไม่ใช่คุณเนาะ คุณจิลเป็นผู้หญิงร่างใหญ่ค่ะ แล้วก็รู้สึกเสมอมาว่าอยากจะเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะ ก็เหมือนเดิมเลยมันมีคนที่แบบเฉยๆกับความร่างใหญ่นะ แล้วมีคนที่ไม่ชอบ แล้วก็มีคนที่รักมากๆเลยเนี่ย คนที่เป็นแบบผู้หญิงร่างใหญ่ แต่อะไรคือเราล่ะ เราจะเลือกใส่ใจตรงไหน เรามายอมรับในความเป็นตัวของตัวเองดีกว่าไหมคะ อ่ะ ข้อ 4 นะคะ let go of the need to be perfect ปล่อยวาง ความรู้สึกอยากที่จะ perfect ค่ะ ทุกคนในที่นี้ลองคิดดูนะคะว่า อยากเป็นเพื่อนกับคนที่ perfect ไหมคะ คนที่แบบโอ๊ยดีทุกอย่างเลยอะไม่เคยผิด ไม่เคยพลาด ไม่เคยท้อ ไม่เคยสิวขึ้น ไม่เคยผิดหวัง แล้วเราจะ relate กันยังไงอะใช่ปะ หลายๆครั้งอะสิ่งที่มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นน่ะ บางทีนะมันคือการแชร์ เรื่อง ที่มันไม่ perfect ให้กันหรือเปล่า แชร์เรื่องเจ็บปวดระหว่างกันหรือเปล่า อ่ะอันนี้ลองคิดดูนะคะอ่ะข้อ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายคุณจิวฝากเอาไว้นะคะว่า let go of not yet ค่ะ ก็คือสิ่งที่เราทุกคน ที่คน เดี๋ยวส้มลืมว่าส้มจะต้องพูดว่าอะไร <laughs>
น้องตะโกนมาใช่ไหมตะกี้ลืมเลย
ใช่แล้ว <laughs> เรามีแบบ <laughs> ขอโทษค่ะไป
เป็นเหมือนกันเดะเลยอ่ะ ไม่เป็นไรส้มปลอบใจนะครับสู้ๆนะครับใกล้ละใกล้จบละ
ค่ะ โอ้หลายๆครั้งนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการจะทำเนาะเราก็แค่แบบวางแผนแล้วก็ทำมันนะแค่นี้เองค่ะ อย่าไปเสียเวลามากมายในชีวิตเนาะไปกับคำว่า not yet ค่ะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราคิดว่าอยากจะทำอะไรแล้ว ลองแทนที่นะคะคำว่า not yet ดูนะ ลองเปลี่ยนเป็นคำว่า let's go for it ดูค่ะ ลองลงมือทำกันค่ะ จบแล้วค่ะนะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับ แล้วเจอกันครับผม